เอางี้ว่าเอาพวกเราเนี่ยเวลาเรามองหน้ากันและกันเนี่ย ตอนเนี้ยมองแล้วให้เมตตาจิตเกิดเนี่ย เกิดได้ยัง แล้วเกิดได้กับทุกคนไหมเอามองมองไป มนสิการถึงกายกรรมที่ดูงดงามวจีกรรมที่พูดจาอ่อนหวานเป็นต้นมโนกรรมเป็นผู้มีใจดีน้อมในการฟังธรรม เห็นจุดเด่นเห็นจุดดีปุ๊บเนี่ย ทำความรักความปรารถนาดีเอื้อทอนเกิดได้ไหมตอนนี้เกิดไหม เอามองไปที่หนูเปียโนหนูแตงกวา หนูปัญจขันธ์เห็นปั๊บโอ้เนี่ยขนาดอายุขนาดนี้ยังมีมาขวนขวายมาเจริญพุทธคุณโอ้น่ารักมาก ขอให้หนูจงมีความสุขมีอายุยืน ปรารถนาทรัพย์ปรารถนายศปรารถนาความสุขให้สมปรารถนาสุขกายสุขใจปลอดภัยเนี่ยจิตมันวิ่งแล่นโปร่งโล่งเบาเมตตา ไปไหมเมตตาไปไหม แล้วไม่ไปยึด ไม่ไปยินดีไม่ไปติดข้องว่า ขอให้เป็นแบบนี้ เท่านั้น ถ้าไม่เป็นอย่างนี้เราจะไม่พอใจจะไม่เลยรู้จิตจิตโปร่งและเปิดและกว้าง แล้วเมตตาก็โลดแล่นได้จริงถ้าอย่างนี้ใช่ บางคนมานั่งฟังธรรมเนี่ยหลับสับประงกงึกงักไม่รู้เรื่อง ไม่ใส่ใจไม่ไปฝึกนี่เลิกจบงานนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะธรรมะละเอียดอ่อน ปฏิบัติไม่ง่าย ไม่ใช่เป็น นิดๆหน่อยๆต้องรู้จริงรู้ไม่จริง ไม่มีทาง มันเหมือน มันเหมือนนักกีฬา หรือการนักแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เหอะ คุณต้องซ้อมต้องฝึกอย่างดี ถึงจะสามารถไปคว้าเส้นชัยได้ ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยลวกๆไม่มีทางที่จะไปคว้าเส้นชัยคือโลกุตระได้ คุณต้องคุณต้องคลีนสะอาดจริง นะต้องคุณต้องสะอาดจริง บาปทั้งหลายต้องไม่แทรกจริง ต้องฝึกจริงต้องทำจริงถึงจะสามารถไปเข้าถึงโลกุตระธรรมพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มึนๆก็ไม่ได้ ตะบี้ตะบันทำก็ไม่ได้มันยิ่งผิดใหญ่นะ ลองดูที่ตะบี้ตะบันจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมโดยไม่รู้เรื่องรู้ราว ตะบี้ตะบันจะมาสวดมนต์ตะบี้ตะบันในการที่จะอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางได้ผล มันไม่ใช่เรื่องตะบี้ตะบัน มันเรื่องความละเอียดอ่อนเรื่องความชาญฉลาดมันเรื่องความรู้ความเข้าใจในการวิจัยแยกแยะ ไม่ใช่ท่องธรรมะได้พูดธรรมะได้จะปฏิบัติธรรมได้ไม่มีทางเลย ต่อให้ท่องได้พูดได้สาธยายได้ ก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนคุณต้องรู้จักหน้าตาเขาจริงๆ